พบกันอีกแล้วนะครับ รายการ Big Ad วันนี้ วันนี้มีนัดกับหลวงพ่อ หลวงพ่อมาลัยอุทโยนะครับ พระเกจิอาจารย์ผู้มีเมตตา เจ้าของ ตะกรุดตีใหญ่ครับ วันนี้จะเข้าไปกราบท่าน มีหลายเรื่อง นะครับที่ผู้ชม ได้โทรเข้ามาเกี่ยวกับวัดบางยะแพรกนะครับ วันนี้ แน่แน่นอนครับ มาถึงแล้วต้องเข้าไปกราบ หลวงปู่ใหญ่ แล้วก็ไปพบหลวงพ่อมาลัย ก็ ขอให้ติดตามชมรายการของเรานะครับ สมเด็จอะไรครับพ่อ
สมเด็จไผ่
อ๋อเหรอ โอ้นี่คือสมเด็จไผ่นะครับโทษครับก็ นี่คือพระสมเด็จไผ่นะครับ ปีไหนครับพ่อ รุ่นใหม่ หรือว่าปีหนึ่ง
ปีสองหกนั่น
สองหกอ๋อครับ
เป็นนั้นทำวัตถุมงคลปีนะสอง
อ๋อนี่ยังเหลืออยู่ครับพ่อนะ อ๋ออย่างนี้บูชาเท่าไหร่วะ
ร้อยเก้าเก้า
อ๋อแล้วด้านหลังด้านหลังก็เหมือนกันนะว่า
เป็นเป็นยัน
อ๋ออ๋อยันของหลวงพ่อเลยนะ อันนี้เรียกว่ายัน น้ำเต้าใช่ไหมว่าอ่า
ยันน้ำเต้า
นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์พิเศษเลย อธิษฐานคาถาก็เหมือนกันบอกหลวงปู่ใหญ่ นะครับ อธิษฐานอยากปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ ก็อธิษฐานได้ตามนั้นเลย
อธิษฐานได้ตามชอบใจ
นะครับ แหมเป็นโชคดีเลยครับก็ โอ้สวยมากครับ
เกิดความร่มเย็น
อ๋อ
แล้วก็ไผ่นี่ทำให้เกิดความแบบ
โอ้ ครับ
อิ่มนอไผ่
อ๋อ
แล้วไผ่นี่มี
มีความหมายนะพ่อเนาะ
ไม่เป็นความ
นะครับนอกจากเอ่ออุดมสมบูรณ์
ใช่
ก็คือโชคลาภแล้ว
ใช่โชคลาภ
แล้วก็มีการ
ยัง ยังเกิดให้
แคล้วคลาดปลอดภัย
ปลอดภัย คนคิดร้ายไม่ได้
อ๋อครับ
กลัว กลัวน้ำไผ่
กลัวหนามไผ่
เสือยังกลัว
อ้าวเสือไม่กล้าเข้าไปอ๋อครับ หลวงพ่อก็เลยสร้างรุ่นนี้ขึ้นมา
เป็นเคล็ดลับ
เป็นครับ
เคล็ดลับให้เป็นวัตถุมงคลที่น่านำไปบูชา
เป็นเคล็ดลับที่เป็น
วัตถุมงคล
พระ วัตถุมงคลที่
ควรค่าแก่การบูชาบูชา
นำ ควรค่าแก่การ บูชา แล้วก็หลวงพ่อก็ให้บูชาทำบุญไม่แพงด้วยนะ
ไม่แพง
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
มีไม่มากนะตรงนี้
อ่ามีไม่มากด้วยนะครับโอ้โหสาธุเลย ใครอยากได้ก็แวะมาที่
วัดบางยะแพรกท่าฉลอมท่าฉลอม
วัดบางยะแพรก ท่าฉลอมตำบลท่าฉลอมจังหวัดสมุทรสาครนะครับเลี้ยวตามทางตามป้ายมานะพ่อนะ
อืม ใช่ใช่
อ่าวันนี้พระเดชคุณหลวงพ่อเมตตามาก
ข้ามข้ามสะพานแม่น้ำท่าจีนเลี้ยวซ้าย
ข้ามสะพานท่าน้ำแม่น้ำท่าจีนเลี้ยวซ้ายมาตามป้าย
ห้า อ่าห้ากิโลถึงวัดบางยะ
ห้ากิโลถึงวัดบางยะแพรกนะครับนี้กราบขอบคุณหลวงพ่อครับ